ศูนย์บริการอีซูซุวางใจได้ตลอดการใช้งาน ชวนคุณมาบอกต่อความรู้สึกดีๆ ที่มีให้เรา ผ่านช่องทาง Facebook ของท่าน พร้อมใส่แฮชแท็กศูนย์อีซูซุวางใจได้ แล้วแท็กเพจ All New Isuzu D-Max โพสต์ที่ถูกใจกรรมการ รับคูปองส่วนลดค่าบริการ 2,000 บาท แจกทุกเดือน รวม 150 รางวัล และเราขอตอบแทนทุกความไว้วางใจด้วยโปรสุดคุ้ม แพ็กเกจเหมาจ่าย อะไหล่กลุ่มช่วงล่าง ทั้งก้านต่อเหล็กกันโคลง 745 บาท ลูกหมากปีกนกบนล่าง 3,050 บาท ลูกหมากแร็ก 3,530 บาท เช็ครถฟรี ครอบคลุมทุกรายการสำคัญ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์ 7 ลิตร 1,480 บาท พร้อมลดอะไหล่ 15% ลดยางสูงสุด 2,000 บาท ฟรี ประกันบาดบวมแตก พิเศษ ผ่อน 0% นานสูงสุด 9 เดือน เฉพาะธนาคารและศูนย์บริการที่ร่วมรายการ ตั้งแต่ 16 มีนาคม ถึง 31 กรกฎาคม 2567
อีซูซุบึงกาฬ